เปิดฉากความตื่นเต้น ขณะนี้ทุกสายตากำลังจับจ้องเจ็ตส่วนตัวของอดีตนายกรัฐมนตรีคนดังอย่างทักษิณ ชินวัตรที่กำลังเดินทางจากสิงคโปร์กลับถึงไทย แถมเส้นทางการเดินทางกลับบ้านของเขานั้น ชวนให้ลุ้นไม่แพ้เกมการเมืองเลยทีเดียว แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่หลายคนเถียงกันหนัก ข้อมูลล่าสุดจาก Flightradar24 พบว่าเครื่องบิน Bombardier Global 7500 เที่ยวบิน T7 GTS ที่ทักษิณโดยสารออกจากสิงคโปร์ไปแล้ว เมื่อเวลา 13 นาฬิกาและตอนนี้ลอยเหนือฟ้ามาเลเซียเป้าหมายคือสนามบินดอนเมืองในช่วงเย็นวันนี้ ย้อนรอยเส้นทางกลางคืนวันที่ 4 กันยายนทักษิณออกจากประเทศไทย ผ่านสนามบินดอนเมืองมีกำหนดบินไปสิงคโปร์ทว่าแผนกลับเปลี่ยนเมื่อถูกตรวจเอกสารอย่างเข้มข้นจากตม.จนต้องเปลี่ยนไปลงแตะพื้นดูไบแทนเหตุดราม่านี้เองที่ทำให้เขาต้องพักดูไบชั่วคราว โดยยืนยันหนักแน่นว่าจะกลับไทยภายในวันที่ 8 กันยายน เพื่อเข้าฟังการพิจารณาคดีชั้น 14 ณ ศาลในวันที่ 9 กันยายน แหล่งข่าวใกล้ชิดระบุเพิ่มเติมว่าการเดินทางไปสิงคโปร์ที่ปรากฏในข้อมูล เป็นการไปตรวจสุขภาพกับแพทย์ 2 วันก่อน confirm กลับไทยแน่นอน นี่เองที่ทำให้หลายคนเริ่มสงสัยว่าการเดินทางจริงๆ มีรายละเอียดใดที่สาธารณชนยังไม่รู้หรือไม่ น่าสังเกตว่าข่าวเจ็ตส่วนตัวของทักษิณได้รับความสนใจอย่างมาก จนเที่ยวบิน T7 GTS ขึ้นอันดับหนึ่งใน Flightradar24 มีผู้ติดตามดูเส้นทางบินมากกว่า 3,500 คนเลยทีเดียว และนี่คือจุดที่เป็นประเด็นถกเถียงหลายฝ่ายชี้ศุลกากร และตม.ของสิงคโปร์ทำตามขั้นตอนปกติไม่พบหมายจับทักษิณจึงสามารถเดินทางออกได้ไม่ผิดกฎหมายแต่เสียงโต้แย้งก็มีว่ากระบวนการตรวจสอบนั้นเข้มข้นจนอาจเป็นผลทางการเมืองหรือไม่ ล่าสุด Flightradar24 แจ้งว่าเครื่องบิน TSGTS ของทักษิณจะลงจอดที่สนามบินดอนเมืองในเวลา 14:48 น.วันนี้แน่นอนว่าสายข่าวการเมืองและประชาชนต่างเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิด และนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจมองข้ามการเดินทางครั้งนี้ของทักษิณสะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนในเส้นทางชีวิตและการเมืองไทยอย่างชัดเจนคุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นความบังเอิญหรือมีความตั้งใจซ่อนอยู่ เห็นด้วยหรือไม่ว่าทักษิณยังคงเป็นบุคคลที่สามารถเคลื่อนเกมการเมืองไทยได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน แล้วคุณล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวเหล่านี้ คุณเชื่อว่าทักษิณจะกลับมาฟังคำพิพากษาจริงตามที่ประกาศจริงหรือยังคงต้องลุ้นกันต่อไป แสดงความคิดเห็นของคุณเพื่อร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้เลย